ว้าว ดูนั่นสิ
มันเหมือนมีชีวิตเลยนะเนี่ย
เหมือนเหรอ
โอ้โอ้
ฉันมีชีวิต
ว้าว
โอ้โห
โอ้โทษที่ทำให้ตกใจนะหวังว่าแขกทั้งหลายจะไม่ว่ากัน ฉันคือประตูอีกอและฉันก็น่ารักซะด้วยนะ <laughs>
ยินดีที่รู้จักนะอีกอ เออมีใครอยู่บ้านบ้างไหม
เพื่อดูว่าแขกนั้นโกหกไหมคุณก็ต้องให้นับรหัสซะก่อน
โอ้ เรื่องนับเราถนัดเลย
เพื่อเปิดประตูสู่ความสุขสันต์ต้องนับถอยหลังจากสิบไปถึงหนึ่ง
ได้เลย มาเถอะทุกๆคนช่วยเรานับถอยหลังจากสิบถึงหนึ่งกัน สิบ
สิบ
เก้า
เก้า
แปด
แปด
เจ็ด
เจ็ด
หก
หก ห้า
ห้า สี่
สี่
สาม
สามสอง
สองหนึ่ง
หนึ่ง
พวกคุณฉลาดจริงๆรหัสผ่านถูกต้อง
โอ้เจ๋งเราทำได้แล้ว
ว้าว